ฝึกอ่านคำสระเอาและอ่านตามนะคะ กอเอาเกา อเอาเอา ดอเอาเดา ตอเอาเตา บอเอาเบา ปอเอาเปา ขอเอาเขา ผอเอาเผา สอเอาเสา หอเอาเหา ถอเอาเถา ฉอเอาเฉา งอเอาเงา รอเอาเรา มอเอาเมา ยอเอาเยา นอเอาเนา สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ หออูหู บอเอาเบา หูเบา มออีมี หอเอาเหา มีเหา